MONEY EXPO สองพันยี่สิบสาม Bangkok Year End โค้งสุดท้ายแห่งปีกับมหกรรมการเงินสุดยิ่งใหญ่ นายกฤษดาจีนะวิจารณะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวในการเป็นประธานเปิดงาน MONEY EXPO สองพันยี่สิบสาม BANGKOK YEAR-END ว่า รัฐบาลได้เร่งดำเนินการสร้างความรู้ทางการเงินให้ประชาชน เพื่อเป็นภูมิคุ้มกัน และแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนในระยะยาว และปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ทั่วโลกจับตามอง ทำให้ทุกภาคส่วนกำลังให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ที่ตอบโจทย์เรื่องสิ่งแวดล้อม หรือการเงินสีเขียว ซึ่งจะมาพร้อมกับโอกาสทางการเงินที่เพิ่มมากขึ้น และสร้างฐานเศรษฐกิจของประเทศให้มั่นคงและยั่งยืน
ผมดีใจนะครับที่ได้เห็นความสำเร็จของงานนะครับ โดยเฉพาะ ความสำเร็จของงานในสองเรื่องใหญ่ๆ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของ การเป็นแหล่งความรู้ทางการเงินให้กับประชาชนนะครับ แล้วก็เพิ่มพูนทักษะทางการเงิน ในส่วนที่สองก็เป็นเรื่องของการนำเสนอนวัตกรรม และก็แนวคิดทางการเงินใหม่ๆ ซึ่งในปีนี้ได้เสนอแนวความคิดเรื่องของการเงินสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นการเงินที่ตอบโจทย์ด้านสิ่งแวดล้อม และเป็นเรื่องที่ทันสมัยนะครับ เพราะว่าเป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะเรื่องของการ จัดการในเรื่องความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ความสำเร็จในสองเรื่องนี้สอดคล้องกับวาระ สำคัญของรัฐบาลกล่าวคือเรื่องของการสร้างความรู้ การสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน จะเป็นเกราะป้องกันปัญหาหนี้ครัวเรือนในระยะยาว ซึ่งเป็นปัญหาที่รัฐบาลให้ความสำคัญมากนะครับ
โดยงานในครั้งนี้มีธนาคารและสถาบันการเงิน บริษัทประกัน บริษัทหลักทรัพย์ รวมถึงหน่วยงานภาครัฐและเอกชน นำบริการทางการเงินและการลงทุนอย่างครบวงจร มาเสนอให้กับประชาชน อาทิเช่น สินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันภัย และการลงทุนต่างๆอีกมากมาย พร้อมด้วยแคมเปญและโปรโมชั่นสุดพิเศษส่งท้ายปี ที่แต่ละบริษัทนำมาเสนอภายในงานครั้งนี้
วันนี้เมืองไทยประกันชีวิตนะครับ มาออกงาน Money Expo สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะครับในส่วนของเมืองไทยนะครับ ตอนนี้มีประกันหลากหลายอย่างเช่นตัว D-Health Plus นะครับ เพื่อนๆที่สนใจประกันสุขภาพประกันชีวิต นะครับ เชิญที่บูธ เมืองไทยประกันชีวิตครับ มีของรางวัลเพียบ นะครับ มาแล้วประทับใจ แล้วก็เสริมสร้างความมั่งคั่งมั่นคงได้ครับ
สำหรับบูธทิพยประกันภัยในงานวันนี้นะคะ เรามีส่วนลดประกันอุบัติเหตุ ประกันสุขภาพ ประกันเดินทาง ประกันรถยนต์นะคะแล้วก็ประกันอื่นอีกมากมายเลยค่ะ สูงสุดถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็มีของแถมนะคะ รวมมูลค่ากว่าแสนแสนบาทค่ะสำหรับคนที่ซื้อในงานนะคะ ก็มีสิทธิ์ลุ้นชิงทองคำค่ะ มูลค่ากว่า สี่แสนบาทด้วยค่ะ ในงานนี้สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้นานสูงสุด สิบ เดือนค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนให้มาที่บูธทิพยประกันภัยนะคะ
สวัสดีค่ะสำหรับงาน Money Expo นะคะ ปีนี้เราก็เอ่อเป็น Year End แล้วเนาะสำหรับบูธ เอฟ ดับเบิลยู ดี ค่ะ อยากจะเชิญชวนนะคะทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาที่ เอฟ ดับเบิลยู ดี เนื่องจากว่าของเรามีผลิตภัณฑ์นะคะที่เอ่อตอบโจทย์ทุกกลุ่มทุกวัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินออมแล้วก็สุขภาพนะคะ โดยเฉพาะตัวสุขภาพเหมาจ่ายค่ะ ซึ่งเป็นเอ่อตัวประกันที่ครอบคลุมทุกมิติเลยนะคะ แล้วเราก็มีตัว Health Family Sharing ด้วยนะคะเอ่อเราแบ่งปันค่ะแชร์ความคุ้มครองของคนทั้งครอบครัวนะคะ ด้วยเบี้ยประกันที่ถูกมากๆเลยค่ะนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะ แวะมาที่บูธ เอฟ ดับเบิลยู ดี ของเราค่ะ
สำหรับงาน Money Expo สองพันยี่สิบสาม Bangkok Year End จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ฮอลล์ เจ็ด ชั้น LG ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อ่าแล้วผิดแล้วผิดก็สนุกกันไปนะครับ อ่ะพี่พี่บันทึกภาพได้เลยครับ ช่วงนี้จะเปิดโอกาสให้ทุกคนเต้นไปพร้อมเพลงนะครับ ตามด้วย น้องด้วยน้องด้วย ปรบมือให้กล้วยจากกรุงศรีครับต่อด้วยน้องน้ำใจไทยจากไทยประกันชีวิตค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆเฮ้ย